โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ Chase Center โอ้ยเมื่อกี้เห็นlebron dunk โชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว It's Santa Monica baby. คู่นี้เท่าไหร่คะมินเอดูราคาสิคะ
แปดร้อยห้าเหรียญครับ
จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
ตอนนี้ Test and Go เนี่ยก็กลับมาใช้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ พวกเราเลยขอเลื่อนการเดินทางซานฟราน แอล เอ ไปเป็นวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มีนาคม สนใจร่วมทริปท่องเที่ยวแล้วก็ดูบาสเนี่ยยังทันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันแค่ สาม คู่เท่านั้นครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหซัดกันนัวเลยครับ สิบสาม
ค่ะ
คู่ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามฟังกันนะครับ จะยังไงก็ตามนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา สอง คนแล้วก็ทีมงานต่อไปนะครับ รวมถึงคนที่ยังไม่ได้กด sub ติดตามพวกเรานะครับ อย่าลืมมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกัน เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที นะครับวันนี้แล้วก็บ้านเราครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App ครับ Dallas Mavericks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Phoenix Suns ครับ
การเจอกันวันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ สาม แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติค่ะ สอง ครั้งแรกเป็น Phoenix Suns ที่คว้าชัยชนะไปได้สำหรับ Phoenix Suns ยังคงไม่มี Deandre Ayton ค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บข้อเท้าในขณะที่ Dallas Mavericks ในการแข่งขันในวันนี้เป็นการแข่งขันแบบ สอง เกมติดค่ะ แต่ว่าตัวหลักเนี่ยก็ลงสนามทำการแข่งขันอย่างครบถ้วน เปิดเกมมาทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น Dallas Mavericks ที่ได้ สอง คู่หูชาวยุโรป ลูกาดอนชิกแล้วก็คริสตาปอร์ซิงกิสค่ะพาทีมออกนำไปก่อน ในขณะที่ Phoenix Suns นะคะพวกเขาได้เดวินบุ๊กเกอร์ค่ะช่วยทำแต้มเกาะแต้มไป พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่สองสิคะทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างสูสีไม่มีใครยอมใครคริสพอลเริ่มเดินเครื่องค่ะเดวินบุ๊กเกอร์ยังคงทำแต้มได้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในยามที่ลูก้าออกไปพักนะคะ Phoenix Suns กดแต้มรัวๆเลยค่ะ หลังจากที่ลูก้ากลับมาเนี่ยก็แผลงฤทธิ์นะคะในช่วงท้ายครึ่งแรกนะคะกดไป ห้า แต้มติดจาก สิบเก้า แต้มของตัวเอง จบครึ่งแรกค่ะแมฟออกนำไปอยู่ แปด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Phoenix Suns เริ่มไล่บี้แล้วก็กดดันให้แมฟเนี่ยเล่นยากแล้วก็ยิงพลาดคริสพอลค่ะเดินหน้าประชาเกมแอสซิสต์กันแบบรัวๆเกมของ Phoenix Suns เนี่ยไหลลื่นมาก ในช่วงหนึ่งสามารถกลับขึ้นมานำได้ด้วยนะคะ แต่แมฟก็ไม่ยอมค่ะพวกเขาสู้ตายเป็นเกมที่มันจริงๆ การที่ Phoenix Suns ขาดเดอังเดรเอตันนะคะทำให้เกมรับวงในของเขาเนี่ยมีปัญหา พอเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายค่ะ Phoenix Suns ยังคงเดินหน้าไล่บี้ถึงแม้ว่า Dallas Mavericks เนี่ยจะมีคำตอบให้ตลอดนะคะ แต่ก็ไม่เจอ Phoenix Suns run ช่วงท้ายค่ะพร้อมเน้นเกมรับที่ดีเกมบุกที่สมดุลกว่า แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ สาม คะแนนของคริสพอล จบข่าวเลยค่ะ
ยอด
และผลงานของผู้เล่นในทีม Dallas Mavericks ได้ลูกาดอนชิก ยี่สิบแปด แต้ม แปด rebound แปด assist แม้แต้มจะสูงในวันนี้ค่ะ ภาพรวมการยิงเนี่ยไม่ค่อยดี turnover เยอะไปนะคะ turnover ไปถึง แปด ครั้ง คริสตัปปอร์ซิงกิส สิบแปด แต้ม สิบเอ็ด rebound ครึ่งหลังเนี่ยก็แผ่วไปมากเลยค่ะ Phoenix Suns ได้เดวินบุกเกอร์ ยี่สิบแปด แต้ม ห้า rebound หก assist นี่ขนาด สาม คะแนนไม่ร้อนแรงนะคะเนี่ยคริสพอล ยี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด assist ยังคงเป็น point guard ของลีกจริงค่ะ ไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียว จบเกม Phoenix Suns กลับมาชนะ Dallas Mavericks ไปได้ในท้ายที่สุด หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติ สาม ต่อ ศูนย์
สำหรับ Dallas Mavericks นะครับจริงๆแล้วทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่กำลังร้อนแรงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยชนะมา สี่ เกมติดต่อกันในช่วง สิบ เกมหลังสุดก็ชนะถึง เก้า ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆเลยปัญหาของเกมวันนี้คืออะไรปัญหาของเกมในวันนี้คือการแข่งขันแบบ สอง วันติดครับจะมากจะน้อยยังไงเนี่ยก็ถือว่ามีผลกระทบนะครับกับสภาพร่างกายของนักกีฬาค่อนข้างแน่สิ่งที่เห็นแล้วก็เป็นปัญหาของ Dallas Mavericks ในเกมวันนี้มีอยู่ สาม เรื่องครับชัดๆเลยเรื่องแรกนั่นคือผลงานของลูกาดอนชิกครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยถือว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ run play ต่างๆการยิงสามคะแนนการเข้าไปทำแต้มเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษทุกอย่างของตัวลูก้าเนี่ยทำได้ดีเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยกดไปถึง สิบเก้า แต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยครับการเล่นของลูก้าเนี่ยแผ่วไปโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สี่ มีทั้งการ turnover มีทั้งการผิดพลาดในการยิงต่างๆนะครับมันก็เลยทำให้เกมของ Dallas Mavericks ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยไม่มีความไหลลื่นไม่มีความต่อเนื่องเลยช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเหมือนว่าพลังในการต่อสู้ของเขาเนี่ยหายไปเลยนะครับเหมือนแก๊สหมดไปเรื่องที่สองครับนั่นคือผลงานของคู่หูชาวยุโรปของเขาเช่นเดียวกันคริสตัปปอร์ซิงกิสช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับเสริมให้กับลูก้าไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามเข้าไปทำแต้มทุกอย่างเนี่ยดูดีมีราศีมากๆเลยแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าปอร์ซิงกิสเนี่ยมีแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นเองมันก็เลยยิ่งสร้างปัญหาให้กับเกมบุกของ Dallas Mavericks ครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็เล่นยากถ้าเกิด Dallas Mavericks ต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขันเข้าไปสู่เพลย์ออฟรอบลึกๆให้จงได้เนี่ยเขาต้องการผลงานการเล่นที่สม่ำเสมอนะครับของคริสตัปปอร์ซิงกิสเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยแฟนๆรวมไปถึงสื่อรวมไปถึงทีมของ Dallas Mavericks เองเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่านี่เหมือนมันจะเป็นเทรนด์ของคริสตัปปอร์ซิงกิสไปแล้วครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยแต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับช่วง quarter ที่สามช่วง quarter ที่สี่เนี่ยผลงานการเล่นของปอร์ซิงกิสเนี่ยกลับหายไปครับนี่คือสิ่งที่เขาเนี่ยควรจะต้องพยายามให้มากกว่านี้ถ้าเกิดไม่สามารถเล่นได้อย่างสม่ำเสมอทั้งเกมนะครับ Dallas Mavericks ใน Playoff ก็มีปัญหาแบบนี้เนี่ยแหละครับเพราะนั่นหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยต้องการ play ปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับของตัวลูก้าเองและตัวของลูก้าแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีศักยภาพสร้างปาฏิหาริย์ได้นะครับแต่การที่จะไปหวังพึ่งแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยากเหลือเกินในการประสบความสำเร็จและเรื่องสุดท้ายครับในเกมวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้สิ่งที่แตกต่างมากที่สุดของการแข่งขันในวันนี้นั่นคือการ turnover Dallas Mavericks turnover ไปถึง สิบเก้า ครั้งในขณะที่ Phoenix Suns เนี่ยมี turnover แค่ เจ็ด ครั้งเท่านั้นเองเฉพาะตัวของลูก้าคนเดียวเนี่ยนะก็ซัดไป แปด ครั้งแล้วมากกว่า Phoenix Suns ทั้งทีมเลยแบบนี้สู้ไม่ได้ครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าครึ่งหลังเนี่ย Phoenix Suns ไม่มี turnover เลยสักครั้งนะครับในขณะที่ Dallas Mavericks turnover ไปถึง สิบ ครั้งมันก็เลยสร้างปัญหาให้กับเกมของ Maverick ในช่วง quarter ที่ สี่ แบบชัดเจนมากๆเลยการ turnover สิบเก้า ครั้งในวันนี้เนี่ยโดนเปลี่ยนเป็นแต้มนะครับถึง ส สิบเอ็ด แต้มครับเยอะมากมายมหาศาลเหลือเกิน ช่องว่างตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะกลบได้นะครับโดยเฉพาะในยามที่เจอกับทีมอันดับหนึ่งของลีกอย่าง Phoenix Suns นี่คือสาเหตุหลักๆเลยแหละครับว่าทำไมในช่วงที่ Luka เขาทำงานผลงานได้ดีเนี่ยดัลลัสแมฟเวริกขึ้นนำบางช่วงถึง สิบสอง แต้มเนี่ยไม่สามารถทิ้งห่างได้มากกว่านี้ ก็เพราะการ turnover เหล่านี้เนี่ยแหละครับสุดท้ายก็เลยแพ้ไปตามระเบียบครับพวกเขากรำศึกมาหนักมากๆนะครับหลังจากเกมวันนี้เนี่ยจะได้พัก สอง วัน แล้วก็เตรียมตัวรับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies นะครับทีมอันดับหนึ่งของ South West Division ครับเป็นเช้าวันจันทร์ เจ็ดโมงครึ่งสนุกแน่นอนครับหันไปดูในฝั่งของ Phoenix Suns กันบ้างครับทีมของพวกเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ร้อนแรงและก็ร้อนแรงแบบต่อเนื่องมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Phoenix Suns เนี่ยพวกเขาชนะ Dallas Mavericks มา แปด เกมติดต่อกันแล้วนะครับในช่วง แปด เกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกัน นี่ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ Phoenix Suns ชนะติดต่อกันมากที่สุดแล้วนะครับณเวลานี้สำหรับเกมการแข่งขัน สอง เกมแรกอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับว่า Dallas Mavericks เนี่ยแพ้ทั้ง สอง เกมเลย Phoenix Suns เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้หมดเลย ในตอนนั้นเนี่ย Dallas Mavericks เขาไม่มีลูกาดอนจิตนะครับไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันทั้ง สอง เกมเลย แต่ในเกมวันนี้เนี่ย Dallas Mavericks มีลูก้าแล้วนะครับนั่นหมายความว่าทาง Phoenix Suns ก็สามารถได้ลองทีมในระดับหนึ่งแม้ว่าการแข่งขันในวันนี้จะเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดของ Dallas Mavericks ก็ตาม แต่ก็เป็นเกมที่ Phoenix Suns เขาขาดเซนเตอร์ตัวหลักอย่างเดียงเรเอตันไปครับนี่อาจจะเป็น Playoff Preview ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าทั้ง สอง ทีมมีโอกาสเจอกันใน Playoff รอบ สอง ถ้าเกิดสมมติว่า Phoenix Suns อยู่ในอันดับ หนึ่ง และทีม Dallas Mavericks สามารถชนะทีมอันดับ สี่ ได้นะครับพวกเขาจะเจอกันใน Playoff รอบ สอง ดังนั้นในวันนี้เนี่ยก็เลยเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างเข้มข้นในระดับหนึ่งเลยล่ะครับและด้วยการที่ Phoenix Suns เนี่ยนะครับขาดเดียงเดรเอตันไปเกมรับใต้แป้นของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับประกอบกับในเกมวันนี้เนี่ยการยิงวงนอกของ Phoenix Suns แย่แบบผิดคาดมากๆเลย วันนี้พวกเขายิงได้แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แย่ที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลย ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าพลาด สิบเจ็ด ลูกติดต่อกันเลยนะครับการยิง สาม คะแนนของ Phoenix Suns ไม่น่าเชื่อเลย ปกติพวกเขาเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแม่นในระดับหนึ่งเลย มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยตกเป็นฝ่ายตาม Dallas Mavericks ไปก่อนนะครับในช่วงครึ่งแรก แต่สิ่งที่หลายต่อหลายทีมไม่มีรวมถึง Dallas Mavericks ไม่มีเช่นเดียวกันนั่นคือผู้บัญชาการสูงสุดในสนามอย่างคริสพอลเนี่ยแหละครับคริสพอลเนี่ยถือว่าเป็นผู้บัญชาการที่สุดยอดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มเองด้วยตัวของเขาเองนะครับการสร้างจังหวะการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้าง play ให้กับเพื่อนเนี่ยแหละครับการ assist ของเขาเนี่ยทำให้คนอื่นๆในทีมเนี่ยครับโอ้โหเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยการเล่นต่างๆของ Phoenix Suns ก็ไหลลื่นตามไปด้วย ทั้งๆที่ในเกมวันนี้นะครับตอนเปิดเกมมาแรกๆเนี่ยโอ้โหคริสพอลนี่ค่อนข้างเงียบมากๆเลย แต่ไปๆมาๆพี่แกก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวยิงระยะกลางบ้างเดี๋ยวลุยเข้าไปเอาฟาวบ้างเดี๋ยวยิง สาม คะแนนบ้างจบเกมเนี่ยจัดไป ยี่สิบ แต้มกับ สิบเอ็ด assist นะครับและที่สำคัญไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียวครับโอ้โหนี่คือ point guard อย่างแท้จริงอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ ของเขานะครับในฤดูกาลนี้ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สิบ assist ได้โดยไม่มี turnover แบบนี้มากที่สุดของลีกณตอนนี้ด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอความยอดเยี่ยมของคริสพอลนะครับในภาพรวมทั้งหมดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเนี่ยการทำระดับอย่างน้อย สิบ assist โดยที่ไม่มี turnover แบบนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับอันดับ สอง ที่ยังคงเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือราจอนรอนโดเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ารอนโดเนี่ยทำได้ สิบสาม ครั้งนะครับโอ้โหห่างกันเป็นทุ่งเลย ไม่มีทางที่จะไล่คริสพอลทันแน่นอน และถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปนะครับถ้าเกิดพูดถึงเกมระดับอย่างน้อย ยี่ ยี่สิบ แต้มกับ สิบ แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover เนี่ยในเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบสาม ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวคริสพอลเองนะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเขาแซงหน้าทิมฮาร์ดอเวย์นะครับทิมฮาร์ดอเวย์คือพ่อของทิมฮาร์ดอเวย์จูเนียร์นะครับตอนนี้เนี่ยแซงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ที่ เอ็น บี เอ เนี่ยมีการจดบันทึกการ turnover นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นต้นมาคริสพอลกลายเป็นคนที่สามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มกับ สิบ แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover มากที่สุดแล้วล่ะครับมันก็เลยทำให้เกมของคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดวินบุ๊กเกอร์มิเคลบริดเจตเจคราวเดอร์หรือใครก็ตามครับง่ายไปหมดเลย และในเกมวันนี้เนี่ยเดวินบุ๊กเกอร์นะครับก็กดไป ยี่สิบแปด แต้มแม้ว่าวันนี้ สาม คะแนนของเดวินบุ๊กเกอร์จะไม่ค่อยทำงานก็ตาม รวมไปถึงการเล่นเกมรับที่ดีนะครับของมิเคลบริดเจตกับเจคราวเดอร์และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง quarter ที่ สี่ ตั้งแต่ช่วงกลาง quarter เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดัลลัสแมฟเวริกมีแค่ หก แต้มเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ฟินิกซ์ซันส์เนี่ยไล่อัดเป็นชุดๆเลย พวกเขา run ชุดใหญ่นะครับ ยี่สิบสอง ต่อ หก ปิดท้ายด้วยการยิง สาม คะแนนของคริสพอลนะครับเป็นการตอกตะปูปิดฝาโลงไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสู้อะไรแล้วล่ะครับจังหวะนี้เนี่ยเป็นการปลิดชีพเลยนะครับของดัลลัสแมฟเวริกพวกเขาแพ้ฟินิกซ์ซันส์เป็นเกมที่ เก้า ติดต่อกันแล้วครับการเล่นของฟินิกซ์ซันส์เนี่ยโอ้โหสมกับเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกณเวลานี้เลยจริงๆนะครับสำหรับเกมหน้าครับก็เบานิดนึงครับพวกเขารอรับการมาเยือนของ Pacers นะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์ เก้า โมงนะครับเกมแบบนี้เจอกับทีมเป็นรองเนี่ยฟินิกซ์ซันส์ไม่น่าปล่อยให้หลุดมือไปได้ครับแล้วมาเข้าสู่เกมที่ สอง ของวันนะครับนั่นก็คือ Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Indiana Pacers ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ หลังจากที่ครั้งแรกนะคะเป็น Golden State Warriors ที่คว้าชัยชนะมาได้ และวันนี้ค่ะ Pacers เนี่ยค่ะตัวหลักเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดเมนทัสซาโบนิสที่มีอาการเจ็บข้อเท้ามาคอมบร็อกดอนค่ะเบรกการแข่งขันแบบ สอง วันติด เพราะว่าต้องเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นร้อยหวาย แล้วก็คาริสโลเวิร์ดค่ะที่เกมที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานที่ร้อนแรงเหลือเกิน เปิดเกมมาเป็น Warriors ค่ะมีเกมที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการยิงวงในวงนอกนะคะหรือการเอาฟาวล์ค่ะทำให้ Warriors จะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะเกมของ Pacers เนี่ยก็เริ่มมา แต่ Golden State Warriors เนี่ยก็ได้แต้มจาก Curry อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการข้ามค่ะ แล้วก็การยิง สาม คะแนน จบครึ่งแรกเป็น Warriors ที่นำไปก่อน แปด แต้ม พอเข้าสู่ quarter ที่ สาม ค่ะ แทนที่จะเป็น quarter ของ Warriors แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ กลายเป็น Pacers เนี่ยเดินหน้าอัดเอาอัดเอานำโดย rookie ทีเด็ดของทีมอย่างคริสโดอาเช่ค่ะ ส่วนวงในเนี่ยก็ได้บิทาเซ่ช่วยเก็บแต้มพวกเขากลับขึ้นมานำเฉยเลยค่ะ Golden State Warriors อยู่ๆก็ตื้อไปแบบดื้อๆ ได้แค่ Stephen Curry นะคะที่ทำแต้มให้กับทีมแต่คนอื่นๆเนี่ยไม่มาหายไปเลย พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยก็สู้กันได้อย่างเมามันเลยค่ะ Pacers เนี่ยตอบโต้ Warriors ได้ดีกว่าที่พวกเราทุกคนเนี่ยคาดคิดกันไว้ ทุกคนในทีม Pacers ช่วยกันเล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับ กลับขึ้นมานำในช่วงนาทีสุดท้าย ก่อนที่ Warrior ค่ะจะได้ Curry ลุยเข้าไปเอาฟาวล์แล้วก็แซงกลับขึ้นมานำแต่แล้วค่ะก็มาเจอลูก สาม คะแนนสำคัญลูกเด็ดท้ายเกมของจัสตินฮอลิเดย์ตีเสมอไปยื้อกันในช่วงต่อเวลา พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาสิคะ Golden State Warrior จะออกนำไปก่อนเลยนะคะ ห้า แต้ม แต่แล้วเนี่ยก็เจอ Pacers run รวด สิบ แต้มติดค่ะ ประคองตัวเอาชนะไปได้แบบปวดใจแฟนๆในสนาม แล้วก็แฟนๆที่อยู่ข้างๆตูนด้วยค่ะ Curry เนี่ยมีโอกาสยิงตีเสมอนะคะ แต่ก็พลาดไปแบบน่าเสียดาย และผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้ Stephen Curry สามสิบเก้า แม ห้า rebound แปด แอสซิสต์ยิง สาม ไป หก ลูกเลยนะคะ ยังไม่ไหวเลยค่ะ เควอนรูนีสิบสาม แต้ม สิบห้า rebound เป็น double double อินเดียนา Pacers ได้คริสดูอาเช่ ยี่สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด rebound สาม แอสซิสต์ สาม steal ค่ะ ช่วยทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับได้ยอดเยี่ยมมากๆ จัสติน ฮอลิเดย์ สิบหก แต้ม ห้า rebound ยิง สาม คะแนนตีเสมอให้กับทีมในช่วงเวลาปกติ จบเกมอินเดียนา Pacers บุกมาปล้นชัยชนะถึงบ้าน Golden State Warriors หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแฟนๆบาสเนี่ยอาจจะส่ายหัวนะครับบางคนเนี่ยอาจจะหัวเราะเยาะ แอล เอ Lakers ด้วยซ้ำไป หลังจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้ Indiana Pacers คาบ้านเลย พอมาวันนี้ครับโอ้โห Pacers เนี่ยอาการหนักกว่าเดิมอีกนะครับพวกเขาไม่มีตัวหลักเพียบเลยครับแต่ Golden State Warriors เนี่ยกลายเป็นเหยื่อรายใหม่ครับที่เจอ Pacers เนี่ยอัดคาบ้านเช่นเดียวกัน ในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยแม้ว่าทาง Golden State Warriors จะเป็นฝ่ายขึ้นนำก็ตาม แต่เกมบุกของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างสะดุดนะครับโดยเฉพาะการยิงวงนอก สาม คะแนน ทั้งๆที่มีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะยิง แต่กลายเป็นการยิงที่ผิดพลาดเต็มไปหมดเลยครับ Stephen Curry วันนี้เนี่ยมี สามสิบเก้า แต้มนะครับกด สาม คะแนนไป หก ลูกทำให้การยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกของเขาเนี่ยยืดต่อไปครับเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ติดต่อกันแล้ว นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันสิบแปด แต่คนอื่นๆแล้วครับอย่างคู่หูของเขาอย่าง klay thompson วันนี้เนี่ยสามคะแนนไม่มาเลยนะครับการยิงต่างๆในภาพรวมวันนี้ก็ไม่ค่อยดีแอนดรูว์วิกกินส์ก็เช่นเดียวกันครับการยิงในภาพรวมก็ถือว่าแย่ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างโอเคอยู่ไปๆมาๆวันนี้ Golden State Warriors ยิง สาม คะแนนลงแค่ เก้า ลูกเท่านั้นเองนะครับจากการพยายามยิงทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ครั้งเรียกว่าไม่ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ Warrior เนี่ยยิง สาม คะแนนลง เก้า ลูกเป็นของ Stephen Curry เนี่ยหกลูกนั่นหมายความว่าคนที่เหลือในทีมเนี่ยยิงรวมกันได้แค่ สาม ลูกเท่านั้นเองแบบนี้เนี่ยได้แต่ส่ายหัวไม่ไหวจริงๆครับกลายเป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของทีมในเกมวันนี้คือเควอนลูนี่เพื่อนๆเชื่อไหมครับเก็บแต้มใต้แป้นเก็บ rebound ช่วยทีมอย่างต่อเนื่องเลยครับในเกมวันนี้และเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วนะครับของเควอนลูนี่ที่สามารถทำ rebound ได้ถึง สอง หลักนี่คือช่วงที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาแล้วล่ะครับการยิงวงนอกที่แย่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ Golden State Warriors นั่นคือการ turnover วันนี้เนี่ยโห turnover สเปะสปะเต็มไปหมดเลยครับกว่า ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับในเกมวันนี้มันก็เลยทำให้ช่วงที่เขามีโอกาสขึ้นนำเนี่ยไม่สามารถนำห่างออกไปได้ก็เจอ Pacers เนี่ยเกาะแต้มต่อไปเรื่อยๆเกาะแต้มต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายกลับมาแซงได้ Golden State Warriors ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสชนะนะครับทั้งๆที่ยิง สาม คะแนนแย่ขนาดนี้ พวกเขาเนี่ยมีโอกาสขึ้นนำนะครับโดย Stephen Curry เนี่ยลุยเข้าไปทำแต้มลุยเข้าไปได้ฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษต่อไปเรื่อยๆแต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยดันมาหลุดการเล่นเกมรับนิดเดียวจริงๆครับคือเขาหันมาแวบนึงเนี่ยเจอจัสตินฮอลิเดย์เนี่ยกลับไปรับลูก สาม คะแนนนะครับแล้วก็ยิงลงยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาช่วงต่อเวลาเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นนำนะครับแต่ก็ไม่สามารถเล่นเกมรับประคองตัวเอาชนะไปได้เจอ Pacers เนี่ย run เป็นชุดเลย สิบ แต้มติดๆกันเลยแม้ว่าในช่วงท้ายเกมจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Stephen Curry มีโอกาสยิง สาม คะแนนนะครับเป็น สาม คะแนนที่แบบขอโอกาสโล่งแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วล่ะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยจังหวะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิด Stephen Curry ยิงลง เขายังมีโอกาสยื้อกันต่อนะครับในช่วงต่อเวลาที่ สอง แต่พอ Stephen Curry พลาดลูกนั้นไปปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าหมดโอกาสแล้วล่ะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยความพ่ายแพ้ทั้งหมดเนี่ยเขาขอรับเอาไว้เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะครับเตรียมตัวให้กับลูกทีมไม่ดี วันนี้ควรจะมีเกมที่ดีกว่านี้แต่เขาทำไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเนี่ยสตีฟเคอร์ยอมรับเลยว่าเขาคิดไม่ออกจริงๆครับว่าเขาจะเอาผู้เล่นคนไหนเนี่ยลงสนามทำการแข่งขันดีเพื่อให้ทีมเนี่ยคว้าชัยชนะได้ ไปไปมาๆก็เลยแพ้ไปครับเขาบอกว่าเขาควรจะรีบตัดฟาวล์จริงๆ ก่อนที่จังหวะที่จัสตินฮอลิเดย์จะยิง สาม คะแนนตีเสมอ แล้วไปลุ้นในช่วงต่อเวลา เขาควรจะตัดฟาวล์ให้ได้เลย แต่มันก็ไม่ทัน นี่คือความผิดพลาดที่ตัวของเขาเนี่ยรับเอาไว้ครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยทาง Golden State Warriors เนี่ยถือว่ามีแต้มต่อนะครับเป็นต่อค่อนข้างเยอะเลย สิบหกจุดห้า แต้ม นี่คือทางเมืองนอกเนี่ยเขาให้เอาไว้เลยนะครับ สิบหกจุดห้า แต้ม นี่คือการพ่ายแพ้ที่ทีมเป็นต่อระดับ สิบหกจุดห้า แต้มนะครับถือว่าเป็นอันดับ สาม ตั้งแต่ที่สตีฟเคอร์เนี่ยเขาเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชของ Golden State Warriors ในปีฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับและถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับยามที่ทีม Golden State Warriors เนี่ยเขามี Draymond Green อยู่ในสนามทำการแข่งขันเนี่ยทีมของพวกเขาชนะ ยี่สิบแปด แพ้แค่ หก เท่านั้นนะครับแต่ยามที่ไม่มี Draymond Green ในฤดูกาลนี้ครับพวกเขาชนะแค่ สี่ นะครับแพ้ไปถึง เจ็ด และในช่วง เก้า เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง หก เลยนะครับอาการไม่ค่อยดีเลยครับ Golden State Warriors ณเวลานี้ เป็นการขาด Draymond Green ในช่วงที่ Stephen Curry เนี่ยผลงานค่อนข้าง drop ลงนะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นแต้มที่ค่อนข้างสูงมากๆของตัวเขาในช่วงหลายต่อหลายเกมที่ผ่านมาเลยก็ตาม และตัวของ Steve Kerr เนี่ยนะครับเขาก็บอกต่อไปนะครับว่าในเกมวันพรุ่งนี้ครับที่ทีมจะทำการแข่งขันแบบ สอง วันติดเจอกับ Houston Rockets ช่วง สิบ โมงนะครับพวกเขาจะไม่มี klay thompson และก็อังเดร อิโกดาลาทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ลงสนามทำการแข่งขันแบบ สอง วันติดนะครับนั่นหมายความว่าพวกเราน่าจะได้เห็น Stephen Curry ครับที่วันนี้เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด สี่สิบสี่ นาทีนะครับก็ลงทำการแข่งขันแบบ สอง วันติดต่อไปครับเพราะว่าทีมเนี่ยต้องการชัยชนะเหลือเกินนะครับณเวลานี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็โดน Phoenix Suns หนีห่างต่อไปเรื่อยๆครับวันนี้ Phoenix Suns ก็คว้าชัยชนะไปได้ในเกมแรกที่พวกเราทำและสุดท้ายครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันครบรอบนะครับ สี่ร้อย เกมติดต่อกันแล้วนะครับที่ Golden State Warriors เนี่ยมีการขายตั๋วให้แฟนๆเข้ามารับชมในสนามแบบหมดเกลี้ยงเลยนะครับ สี่ร้อย เกมติดต่อกัน นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบสอง จนถึงวันนี้ตั้งแต่ Oracle Arena นะครับมาอยู่ที่ Chase Center นับต่อเนื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่า Playoff นี่คือความเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับของแฟนๆ Golden State Warriors และก็เชื่อเหลือเกินครับว่าในอนาคตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเป็นทีมรักของเมืองจริงๆครับหันไปดูในส่วนของ Pacers กันบ้างครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็สดุดีนะครับผลงานการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับของ Pacers ในเกมวันนี้ ทั้งๆที่ทีมของพวกเขาเนี่ยขาดตัวหลักเพียบจริงๆนะครับต้องบอกว่าเพียบมากๆเลย และพวกเขาก็ควรค่าเหลือเกินครับที่จะได้รับการตอบแทนความทุ่มเท ความตั้งใจความอยากเอาชนะที่มากกว่าของ Golden State Warriors ในวันนี้ครับโดยการคว้าชัยชนะอย่างที่พวกเราเห็นกันอยู่ พวกเขาได้การเล่นที่ประทับใจเหลือเกินนะครับของบรรดา rookie เริ่มกันที่คริสดูอาเต้นะครับ rookie draft อันดับที่ สิบสาม ของพวกเขา ในเกมวันนี้เนี่ยการเล่นเกมรุกของคริสดูอาเต้เนี่ยน่าประทับใจ มากๆไม่ว่าจะเป็นการยิงนะครับการข้ามเข้าไปทำแต้มการยิง สาม คะแนน แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีการเล่นเกมรับที่ดี ช่วย rebound ช่วยป้องกันช่วยปิด passing lane ต่างๆทำให้ Golden State Warrior เนี่ยเล่นยากเหลือเกิน การยิงวงนอกก็หายไป การยิง field goal ส่วนตัวของคริสดูอาเท่นะครับไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สาม คะแนนก็ตามเนี่ยวันนี้ระดับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จริง ๆ แล้วตามข่าวเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆตามข่าวกันดีๆเนี่ยทาง Golden State Warrior เนี่ยเขามีสิทธิ์ draft สองสิทธิ์ใช่ไหมครับนั่นคืออันดับ เจ็ด แล้วก็อันดับที่ สิบสี่ อันดับที่ สิบสามเนี่ยเป็น Pacers เขาโดนตัดหน้าไปก่อนเขาเอาคริสดูอาเท่ไป จริง ๆ แล้วทาง Golden State Warrior เนี่ยต้องการคริสดูอาเท่นะครับแต่พอโดนตัดหน้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเลือกโมเสสมูดี้เข้ามาแทน วันนี้เนี่ยโหคริสดูอาเท่โชว์ฟอร์มให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงล่ะน่าเสียดายแทนจริงที่ไม่ได้ตัวเขาไป แล้วก็ไม่ใช่แค่คริสดูอาเท่นะครับยังมี rookie draft อันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับนั่นคือไอเซแจ็กสันไอเซแจ็กสันในวันนี้เนี่ยลงในฐานะตัวสำรองนะครับและก็ทำหน้าที่ทำบทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยครับเก็บแต้มรอบๆห่วงเก็บ rebound ช่วยการเล่นเกมรับทุกอย่างครับวันนี้ Pacers เนี่ยได้การเล่นของ rookie สองคนนี้เนี่ยมีค่าเหลือเกิน และที่ไม่พูดถึงไม่ได้อีกหนึ่งคนนะครับถือว่าเป็น rookie เช่นเดียวกันแม้ว่าจะอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วก็ตามนั่นคือคีเฟอร์ไซครับเคยบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยคือคนที่ไม่ผ่านการ draft ชีวิตเนี่ยต้องเล่นบาสต่างแดนเต็มไปหมดเลยนะครับกว่าที่จะได้รับโอกาสใน เอ็น บี เอ แล้ววันนี้เขาก็ทำผลงานให้กับ Pacers ได้อย่างประทับใจเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม ห้า แต้มสุดท้ายของเขาเนี่ยถือว่ามีค่าเหลือเกินครับในขณะที่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจัสตินฮอลิเดย์หรือว่าจะเป็นเจเรมี่แลมสองคนนี้เนี่ยช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับการยิงวงนอกวงในสลับกันไปมารูปร่างสไตล์การเล่นต่างๆของสองคนนี้เนี่ยช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกินและก็น่ายินดีกับเจเรมี่แลมจริงๆนะครับหลังจากที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บก็ยังคงมีผลงานการเล่นช่วยทีม Pacers ได้เป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่องเลยด้วยและอีกหนึ่งคนนั่นคือทอร์รี่เครกครับย้ายมาอยู่กับ Pacers ปุ๊บเนี่ยช่วยการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือเซนเตอร์สำรองนะครับโกคาบิทาเซ่ครับวันนี้เนี่ยช่วยป่วนวงในให้กับ Pacers ครับต่อกรกับ Golden State Warriors สู้กับเควอนลูนี่สนุกมากๆเลยแม้ว่าสุดท้ายตัวของเขาจะโดนฟาวล์เทคนิคครั้งที่สองนะครับแล้วก็ต้องออกจากเกมการแข่งขันไปก่อนก็ตามวันนี้ถือว่าทุกคนของทีม Pacers ครับต่อสู้แทนพี่ๆตัวจริงได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับนี่คือความประทับใจเหลือเกินสำหรับเกมหน้าเนี่ยพวกเขาได้พักหนึ่งวันนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเยือน Phoenix Suns เป็นเช้าวันอาทิตย์เก้าโมง Phoenix Suns เนี่ยโหรูปปากยิ้มเลยครับโอ้โหอัดทั้ง Lakers กันมาเจอกับ Golden State Warriors ก็น่วมเรียกว่าเหนื่อยมากๆเลยและก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า Phoenix Suns เนี่ยไม่ยอมปล่อยให้โอกาสการคว้าชัยชนะของพวกเขาหลุดลอยไปแน่เหมือน Lakers หรือว่าเหมือน Warrior เรามาติดตามชมกันนะครับว่า Pacers เนี่ยจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์สร้างความช็อกให้กับแฟนๆบาสได้อีกครั้งหรือเปล่าห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ New Orleans Pelicans บุกไปเอาชนะ New York Knicks สบายๆ หนึ่งร้อยสอง ต่อ เก้าสิบเอ็ด บางช่วงเนี่ยนำห่างอยู่กว่า ยี่สิบห้า แต้มเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับผลงานของ Indiana Pacers เพิ่งชนะ แอล เอ Lakers มามาคว้าชัยชนะกับ Golden State Warriors อีกนะคะ
สุดยอด
เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมนี่แม้มันบีบใจเหลือเกินค่ะ บีบใจแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ยิ่งเข้าใจ เอ็น บี เอ ยิ่งดู เอ็น บี เอ สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ